พี่มีอยู่นู่น
พี่มีอยู่นู่น
มาแล้วอ่ะ
พี่มีอยู่นู่นนะชา
<laughs> โอเคน้องมาแล้วแต่ว่าเออ
พี่ฟ้ายังไม่มา
พี่ฟ้ายังไม่มานะ
น้องใส่ช้างดาวนะ
ไม่ดูสีดิสีเจ็บอยู่นะรองเท้าอ่ะเออ
สีเขียว
รอกันนะทุกคนพี่ฟ้ายังไม่มา น้องใส่คีบเขียวใช่แฟชั่นชายอดมาแล้ว รองเท้าหนีบ เสื้อสีชมพูถักเปียกางเกงขาสั้น
มานี่แกเดี๋ยวเราจะเดินไปให้ส่องใกล้ๆแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับมา
ไปไป เดินกลับมาด้วยนะ
โอเค เราจะให้แกดูใกล้ๆแป๊บนึง อันนี้มันย้อนแสงไง แกจะมองเห็นไหมล่ะมันย้อนแสงอะ มันมองไม่เห็นนะมันย้อนแสง แกไปเดินไฟผักนู้นก่อน แกพี่ฟ้ามาแกบอกเราด้วยนะ อ่ะนี่ มันไม่ชัดปะ
ใครก็แพ้อะ
<laughs>
ก็แพ้ไง
เอ้ย เรือสำราญเขาไลฟ์ปะ เรือสำราญไลฟ์ไหม ทุกคนนั้นหนูไปรอพี่อิงตรงนู้นแล้วนะไปดูเรือสำราญนะถ้าดูน้องชา <laughs> รอพี่ฟ้ามารอพี่ฟ้าตรงหน้าลิฟต์เหมือนเดิม บอกว่าให้คนถ้าเกิดใครจะไปดูน้องชาก็ไปดูไลฟ์ในเรือสำราญไง รอพี่ฟ้า รอพี่ฟ้าต่อไป ทุกคนไปดู ไลฟ์เรือสำราญได้นะ น้องชาน่ารักตุดๆเมื่อกี้ แต่ว่าเรามารอพี่ฟ้ากันเถอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย รอพี่ฟ้าก่อนนะ ไม่รู้พี่ฟ้าจะลงมาตอนไหน ถ้าเกิดใครจะดูน้องชาไปดูในเรือสำราญได้นะคะเรือสำราญอิงดอทฮะ เกกี้มันเป็นสกายกับผู้ขอผู้พาไปสเกต กลัวพี่อิงมาแล้วเดินมาไม่ทันอะทุกคน เดินมานั่งรอตรงนี้ ทุกคนมันชัดไหมนะ ทุกคนกล้องมันชัดป่ะถ้าไม่ชัดจะได้เปลี่ยนเครื่อง โอเคแชท เมื่อคืนแอดเมาปะครับ ไม่เมาครับ มันเบอร์ผสมชัดค่ะ สรุปมันชัดหรือไม่ชัดทุกคน เอาดีๆ มันเบอร์เบอร์เหรอ ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดนั้นเดี๋ยวหนูแบบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนหนูลงไลฟ์เลยสโอ้ยพี่อิงมาแล้วเหรอ ตกใจหมดเลย
ไม่ใช่ ยัง
ตกใจหมดเลย
พี่โก้
พี่โก้เหรอ
เออ
โอ้ยพี่โก้ นี่ฮะ
หนาวอ่ะ
ไหนอะพี่อิงอะ
ยัง
แต่ทุกคนนั้นเดี๋ยวหนูเราลงไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะ ทุกคนอย่าเข้ามาดูด้วยนะ
ยังไม่มารีบเปลี่ยนเลย
เรียบ มาแล้วเหรอ?